มาไหลต่อมาอีกทีครับ โยไลเวนยิงลูกนี้ เข้าไปแล้วครับโอ้ยลูกมันเด้งแล้วก็ โยไลเวนยิงนะครับในนาทีที่10วิทูลอัตพล วิทูลอีกทีครับวิทูลกวาดวิทูลยิงลูกนี้เข้าไปแล้วครับตีเสมอได้สำเร็จในนาทีที่6ครับ2นาทีเท่านั้น เอาลูกลงพื้นวิทูลปั่นซ้ายเข้ามาแม่ชกไว้ออกมาได้ครับลูกโดนปีพงมงเข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้ว 2-1 ครับนาทีที่9เท่านั้น วิทูลยิงซ้ายครับลูกนี้เข้าไปเลยครับโอ้ยอดเยี่ยมครับวิทูลเด็ดขาดจริงๆครับปั่นไซนาทีที่5ของครึ่งหลังครับเป็นพม่าก็ตามมาแล้วมานึกว่าจะสบายครับดูครับ โอ้โหจีรวินกด รับอยู่แล้วครับวิ่งออกเข้าไปจนได้ครับมาลูกนี้วัชรพงษ์ไม่ปัด ทีนี้ออกแล้วเลยทีนี้ออกต่อเข้ามาวาดครับลูกนี้จริงเข้าไปแล้วครับโอ้โหสวยจริงๆครับโยไลเวน ยอดเยี่ยมจริงๆครับทีนี้ออกแต่นะครับแล้วล็อกหลบ ทีมไทยถูกตีเสมอได้นะครับ 3-3 เตะบังไว้ครับตะวันโดนเตะไป2ที วันแตวมา ศักดิ์ตั้งบอลศักดิ์ล็อกหลบครับสวยศักดิ์โยนมาหน้าตุ่มมงเช็ดลูกนี้ย้อยเข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้วสวยงามเหลือเกินครับเกียรติศักดิ์ เสนาเมือง เข้าไปแล้วครับอีก3 นาทีจะหมดเวลาครับซิโก้ครับตีลังกาไปแล้วพม่านั่งกันหมดเลยครับคนไทยเฮกันทั้งสนาม